สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ผู้สุขคนสำบายดีบ่ค่ะสาวน้อยร้อยเอ็ดฟินแลนด์มาอีกแล้ว ต้องขอโทษขอโพยด้วยค่ะที่บ่ได้ไลฟ์ ที่บ่ได้ ถ่ายคลิปลงคลิปให้ เพราะอากาศมันเย็น มันอยู่ไทยแต่หิมะเดี๋ยว FC สิเบื่อ พุ่นหิมะกำลังลงค่ะ นกก็บินอ่อนต้อนอ่อนต้อนอยู่ค่ะ พุ่นนะ สังเกตหลังคาเด้อค่ะ จักเส้นก็เบิ่งเอาเด้อค่ะพ่อแม่ พี่น้อง โอ้อากาศ นกบินมันมากิน อาหาร หน้าหนาวหาอาหารกิน บ้านใดเขาก็สิแขวนอาหาร แขวนเขามีอาหารแขวนไว้อยู่หน้าบ้านหรือระเบียงหรือ รั้วไว้นกก็จะมากินค่ะ เพิ่งไถหิมะเสร็จว่างหันเมื่อย สังเกต หลังคาเด้อค่ะ อันนี้มันละลายไปแล้วน้อยจักหน่อยเด้อค่ะหิมะก็ได้ เพิ่งไถเสร็จค่ะ มาเบิ่งหิมะค่ะ โอ้ยเมื่อยคักเมื่อยเนี่ย พุ่น เบิ่งหิมะค่ะ เพิ่งไถฮอดไปแล้วเมื่อย พุ่น น้ำเบื้องหลังบ้านค่ะ หิมะก็ตกเพราะหิมะค่ะ โอ้ยเมื่อยคัก เมื่อยเนี่ย ไป เมื่อย พุ่นหลังบ้าน หิมะค่ะ สิไปไล่ใส่เนาะค่ะเบิ่งไทยเขาก็เสร็จกองหิมะอยู่ซ้ำนี่ล่ะค่ะ จั่งใดครับพ่อแม่ป้องไป เขาสักพัก เป็นตาเอาน้ำแดงน้ำเขียวมาราดกินบ่ค่ะหิมะตกอีกแล้วเพิ่งถ่ายบางหันตกอีกแล้วค่ะ พุ่น เบื้องหลังคาค่ะ มีถ่ายขึ้นเครื่องเทิงซื่อๆ พุ่นหลังคา หน้าสักผ้าหรือจักเส้นพุ่น นั่นน่ะ โอ้ยเมื่อย ถุงมือตกค่ะ พุ่นหิมะตก โอ้ยหิมะก็ได้ อะไรนะดอกซากุระตกอีกแล้ว <laughs> ดอกซากุระ หิมะค่ะ พุ่นนะคะ เอาความเย็นความหนาวของฟินแลนด์มาเบิ่ง อยู่บ้านเฮาเมืองไทยก็คือสิร้อนละมั้งนี่ ความหนาวก็สิบ่เท่าใดดอกมั้ง แม่นบ่ค่ะ คิดฮอดกันบ่ค่ะ เมืองในประเทศฟินแลนด์นะคะ ความเย็นความหนาว ก๊อกน้ำนี่ก็เปิดบ่ได้ เราต้องปิดวาล์วข้างใน แต่บ่ซั้นเด้อ น้ำมันจะไหลออก ก็เลยปิดวาล์วข้างใน ใช้บ่ได้ดอกค่ะ นี่ก็ต้นแอปเปิ้ลนะคะ พอมันใบไม้ร่วงก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ตัดกิ่งตัดกาออกแล้วนั่นมันก็จะเกิดใหม่ โอ้ย อากาศเย็น โอ้ย เบิ่งหลังคานะคะ หนาวคักหนาวแน่ โอ้ คิดฮอดบ้านเฮาแท้น้อ อากาศหนาวจั่งซี้ เป็นจั่งใดน้อ พ่อแม่ป้องปายทุกผู้คนสบายดีกันบ่คะ ดูแลสุขภาพกันนะคะ ช่วงนี้โคโรนา เราเป็นกำลังใจให้กันนะคะ พุ้น หิมะตกอีกแล้วค่ะ บินไงง่วงค่ะ ปานมันเป็นว่าบักนุน บ่แม่นบักนุนเด้อค่ะ สะเก็ดน้ำแข็งหิมะ ไปค่ะ ย่างไปเบิ่งหลังคา เพิ่งไถฮอก็แล้วเด้อค่ะ ฟ้าตกแรงค่ะบ่ะ ย่างไปเบิ่งหลังคาพุ้น เบิ่งหลังคาเขาซักผ้าอยู่ค่ะ เบิ่งแหน่ค่ะ โอ้ยเนาะ เพื่อนบ้าน บ่จอดอยู่ทางพุ้น เพื่อนบ้าน พุ้นน่ะ โอ้ย เบิ่งอากาศน่ะ หนาวคักหนาวแน่ โอ้ย หิมะก็เพราะหิมะ อาจารย์ก็ อากาศเย็นจั่งใดก็ดูแลสุขภาพ ช่วงนี้โคโรนาก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ เพิ่งนะ ว่าหั้นมีแดดเด้อค่ะ นี่ก็บ่มีแดดอะค่ะ โอ้ ไถหิมะเฮาก็แล้ว เมื่อย ตกอีกแล้ว ยังค่ำมาสิบ่ไถอีกบ่ค่ะ จั่งใดก็เอาแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์สาวน้อยร้อยเอ็ดฟินแลนด์ให้แหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ